พูดไม่เก่งแต่อยากเป็นเอเจนต์ควรเริ่มฝึกยังไงคะ
จริงๆ คนเข้าใจผิดเยอะมากเลยนะกับเรื่องพูดเก่งเนี่ย การพูดเก่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนักนะสำหรับการทำอาชีพต่างๆ โอเค การพูดเก่งมันทำให้เรากล้าพูด แต่มาดามแนทย้ำหลายครั้งว่าการพูดเป็นสำคัญกว่า วิธีจะฝึกยังไงให้เราพูดเป็นรู้ไหมคะ ให้เราดูบ่อยๆ ค่ะ ว่าใครที่เขาพูดแล้วอ่ะจับใจคนฟัง พูดแล้วน่าฟังนะ พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาถ้าเราอ่ะเป็นคนอยากจะซื้อของ เราก็คงอยากซื้อกับคนคนนี้ เราไปหาค่ะ สื่อออนไลน์มีเยอะแยะเลย คนที่พูดเก่งๆ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะมันเยอะมากเลย อย่างเช่นคนที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ The Standard อย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะ ฟังเขาพูด หรือว่าฟังพิธีกรที่เขาอ่ะชอบถามคนนะ แล้วเป็นผู้ฟังที่ดี อย่างเช่นในรายการ Perspective อย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนที่พูดเป็นนะคะ ไม่ใช่คนพูดเก่ง เพราะว่าการพูดเป็นมันจะทำให้เรารู้จังหวะค่ะว่าช่วงไหนเราควรพูดและอะไรที่เราควรสื่อสาร เพราะฉะนั้นฝึกง่ายๆเลยค่ะ คือการดูให้เยอะ ดูคนที่เรารู้สึกว่าเป็น inspiration ของเราเนี่ยให้เยอะที่สุด ถ้าอยากจะพูดเป็นในอาชีพเอเจนต์ก็ฟังคนที่เป็นเอเจนต์พูดนะคะ